ไม่เอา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 นะครับไม่ใช้บริการบอกตัวนะ
ดูฮะ มาสแตงครับ
อ่ะเกียร์ทำไมเปลี่ยนเร็วจังเลย
ดูฮะ เอาละบูแล้วฮะตรงนี้
เอาแถวหน้าเออเดี๋ยวสีเหลืองยังไงอย่าแกล้งเมียเพื่อนของผมอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
เอาฮะ เอาละฮะ ซีวิกฮะ
ถ้า ไม่แกล้งครับเป็นการให้เกียรติกันนะครับเดี๋ยวเราทีมที่มาก่อนเลยครับพี่มอส
ครูปครูป
พี่มอสที่ที่ทีมก็ซิล่านะ
นี่มันโตต้าไอโคล่า
ประกาศซ้ำอีกครั้งครับรุ่นถัดไปครับสยามโลตัสและซูเปอร์ซูเปอร์เรสนะครับสยามโลตัส
ยาริสไอไม่ล่าไอยาริส จี อาร์ฮะนี่ โอ้
เริ่มในเวลานี้เลยนะครับ
สามประตูฮะสามประตูฮะ
The Siam Lotus
เฮ้ย
install the transponder
อย่างเอา
at the in front of the pit lane now. The next section is Super Race Car Club and
มาแล้วฮะซูบารุฮะ
Siam Lotus Blue. The next section is Super Race Car Club and Siam Lotus Blue.
ยังไงครับผมซูบารุฮะ
Please install the transponder, check your fuel
เกมครับ
and water safety. Thank you. ไอ้ไอ้แหมนี่เสียงนะครับก็คือในส่วนของการโอเวอร์เอาออฟคอนโทรนะครับของยางนะครับซึ่ง
นี่ฮะ คูปฮะ
ผมบอกว่าขับกันวนขนาดนี้ ยี่สิบ นาทีนี้ก็ต้องมีการสูญเสียแอร์ที่บอกนะครับหรือว่าสูญเสียครึ่งของยาง ตอนนี้รถก็ทยอยเข้ามาแล้วนะครับเนื่องจากทาง
เริ่มเข้ามาแล้วผม
ตกลงกันว่า
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ถ้ารถไม่ไหวนะครับถ้ารู้ว่าไม่ไหวก็
โอ้ สันละฮะ แจ็คแจ็คเฮ้ยไอเซเว่นนะผมดูว่า เยอะนะดูว่า อ๋อ
หกสองครับเป็นของคุณศักดิ์ศรี สองหกสองครับในขณะที่อันดับที่สองครับคุณพลพินิจอุปถัมภ์ครับหมายเลขสองหกแปดทำเวลาไปสองนาทีศูนย์สี่จุดสามห้าศูนย์ครับตามจาก คุณต้นครับคุณสิงห์ครับหรือว่าต้นนัทพลนะครับบนหมายเลขสองหกสี่เวลาก่อนเข้าพิธีสองนาทีศูนย์สี่จุดหกสองสองนะครับอันดับสี่ตอนนี้เป็นธีระนัย ธีระนนท์ครับ เจ็ดนะฮะเวลาไปอยู่สองศูนย์ห้าจุดแปดสามสามแปดสองครับ
โน่นอยู่โน่นนะผมโน่นไปแล้ว ไอเซเว่นนะ
สำหรับในกลุ่มต่อไปนะครับเราลงมาติดทางคอนเนอร์แล้วก็ รอที่จะลงทำการ
เนี่ยอิมเพซ่า ไปแล้ว
ได้เลยนะครับสำหรับในต่อไป
ซีวิก คูป ไปแล้ว
การครับ Super Race and สยามโลตัสรันครับ
เบียร์มะ
ในแข่งเหลือเวลาหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีนะครับ
ยาริจีอาร์
เราต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาเดินทางมาถึงสนามช้าง
นี่สามประตูคันนี้เสียงเล้ามากแล้ว
International Circuit ครับเราอยู่ใน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
festival ที่หนึ่งปีหนึ่งครั้งครับสำหรับช้าง
อะไรหลุดนะดูว่า
วันเวิลด์สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสองวันด้วยกันครับก็คือ
น็อต น็อตอะไรหล่นนะผม
เป็นในรุ่นที่สองครับของกลุ่ม
มาแล้วคันนี้
Rush and Race นะครับ
เข้ามา
ก็เป็นการแข่งขันแบบ
เอาแล้วครับผม
Time Attack นะครับนั่นคือจับเวลา
ทางตรงฮะ เอาอย่างเอาดูว่า
สองรอบครับ
โอ้เสียง
สำหรับการแข่งขันในแข่งครับก็นำน้องๆในแข่งครับทำเวลาต่อรอบที่ดีที่สุดมาจัดอันดับและก็มอบรางวัลกันในวันพรุ่งนี้ของแต่ละกลุ่มนะครับ
โคตรโหดนะเสียงนี่นี่นี่มาแล้ว มาเร็วอย่างนี้ หลุดหรือเปล่าเอ้ย แจน่าไม่ได้นะ
คุณเจออกมานี่เรียกลูกค้าทันทีเลยครับผม ใช่ครับถูกต้องเลยครับคุณเดินเข้าไปทุกอย่างยังสงบนิ่งอยู่เลยนะครับผม
ผมเป็นคนสร้างสีสันนะฮะบอกแล้วให้มีเสียงเสียงเขาว่า
คุณเดินเข้ามาคุณออกมาเนี่ยเปลี่ยนเพลง
โอเคครับผมคร่าวๆก็
ผมว่าผมไม่ติดอื่นแล้วตอนนี้
ผิดเลยครับ
ประมาณนี้ครับคร่าวๆ
ใครมีถือลมผมนะทุกคนนะครับปิดหูรูดด่วนนะคุณปิดวาล์วคุณก่อนนะผมอ้างไม่ได้ผมคอนะ โอ้ยเอซ่าเอซ่าอาการอย่างนี้ครับพี่น้องนะล้อเลี้ยวเข้าด้านในแต่เลี้ยวไม่เข้าครับเกิดการ understeer นะว่า อาการหน้าเดิมนะครับ
คุณนายครับผมเห็น จี อาร์ Yaris อีกคันหนึ่งแล้ว
เฮ้ย
สีขาวไอแท็กเลยโค้งหนึ่งไปเห็นไหมครับออกจากโค้งหนึ่งไป
โอ้ย
เรารอดูอีกหนึ่งคันเดี๋ยวมาถึงโค้งสี่เดี๋ยวได้เห็น
ได้เลยครับ
โอ้แต่ว่ามีมากกว่าหนึ่งคันนะเมื่อกี้เราเห็นเป็นคันสีแดงแดงดำ
แดงดำแล้วก็มีขาว
ใช่
นะ
โอ้โหลอตเตอรี่อะบิดพอร์ตมาแล้ว
น่าจะสีนะครับ อ๋อนี่เพิ่งจะเห็นเลย
เอ บี เอ็ม นะครับสองห้าหกแหมเออแข่งท้องแข่งท้อง
ดูลอตเตอรี่อะ
อ่ะตอนนี้มีวงปักลูกนะ ความหมายก็คือสิ้นสุดการแข่งขันครับอิมเพรซ่า